ของอาจารย์ได้ช่วยให้พี่น้องนะครับ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อสบายดีเช้าวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกันออกไปเด้อขอให้ได้ค่ากับข้าวกันตั้งแต่รอบเช้าๆเลยเนาะพี่น้องเนาะกะ สบายดีเช้าวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเช้าที่ดีแล้วก็อากาศก็แจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิมาปังกับแนวทางนิเคอิหุ้นเด้อพี่น้องเด้อก็เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้ โชคลาภกันตั้งแต่แบบว่า เริ่มแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เมื่อคืนนี้ก็ หวยลาวอาจารย์เพิ่นก็ปังแฮงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หวานใจก็บ่ฮู้ว่าสิ ก็คือหวานใจได้เว้าเนาะอัน บางทีเฮาเฮ็ดได้แต่ว่าเฮาเจาะให้กับพี่น้องบ่ถูกหั้นนะเนาะก็เมื่อคืนก็ เฮ็ดได้อัน 06เนาะแต่ว่า อัน6กับ0อัน06นี่คือว่า เป็นตัวเดียวกับว่า ของตำราเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า06ก็ ถ้าเป็น06ก็จะมี46แล้วก็86เนาะหวยลาวแต่ว่าหวานใจก็บ่ได้เจาะให้ตัวที่อันนั้นเนาะก็ ไปให้0กับ2เมื่อคืนเนาะก็บ่เป็นหยังเพราะว่าแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้ามันแบบว่าเข้าตลอดก็ย้านเพิ่นนั้น <laughs> ย้านอัน นั้นเพิ่นสิเจ๊งเอาเนาะพี่น้องเนาะก็ หลุดแน่ก็เข้าแน่เนาะก็บ่เป็นหยังก็เป็นปกติของแนวทางเนาะก็เข้ามาแล้วก็ ขอให้ อันนี้ก็คือว่าให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อก็สู้ๆเนาะก็บ่ว่าสิเป็น อันทางแนวทางหรือว่า เข้ามาชมคลิปของหวานใจให้กำลังใจเนาะก็ ขอให้ มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่าแนวทางสิเข้าสิหลุดก็ขอให้มีกำลังใจนำกันเนาะเข้ามาแล้วก็ ท่านใดที่เข้ามาเอาโชคลาภก็อยากให้ได้โชคได้ลาภท่านใดที่ บ่ได้เข้ามาเอาแนวทางก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ เฮาก็สิมาปังกับนิเคอิหุ้นตั้งแต่รอบเช้าเลยเด้อมื้อนี้เนาะก็เฮาสิบ่ได้หวยลาวก็ย่าเนาะบางท่านก็ อาจสิซื้อแต่แนวทางของหวานใจเนาะแต่บางท่านก็อาจสิ ไปเล่นทั้งของอาจารย์แน่ก็เมื่อคืนเพิ่นก็ถ้าไผวิ่งรูดก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะท่านใดที่ แต่ว่าเพิ่นก็เข้าตัวเจาะอยู่เด้อเมื่อคืนนี้ก็64เนาะ ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ขอให้ได้รับโชคลาภเด้อมื้อนี้นะ ขอเอาคืนกับหวยลาวนี่ <laughs> ก็ มาเบิ่งนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจ เฮ็ดได้ 0เนาะหวานใจเฮ็ดได้0แต่ว่าอาจารย์มื้อนี้เพิ่นให้4เด้อพี่น้องเด้อหวานใจก็ให้0ก็มื้อนี้ก็ สิเจาะให้ก็สิเอาอันของอาจารย์แล้วก็ของหวานใจเนาะมาใส่นำกันเนาะพี่น้องเนาะหวานใจให้วิ่งรูด0แต่ว่าอาจารย์เพิ่นให้4ก็หวานใจก็เอามาลงให้ทีเดียวกันเลยเนาะ ก็มี01 03 05 01 03 04 05 06แล้วก็07เด้อ01 03 04 05 06แล้วก็07เนาะ วิ่งรูด4เจาะ4ก็มี40 41 42 43 45 46แล้วก็47เด้อพี่น้องเด้อกะ วันนี้อาจารย์เพิ่นก็ให้วิ่งรูด4เนาะแต่หวานใจให้0เด้อพี่น้องเด้อกะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกันออกไปนะขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เด้อขอให้ปังๆทั้งวันเลยเนาะท่านใดที่มักในแนวทางหุ้นเนาะก็ฝากถึงท่านที่เข้ามา อันชมคลิปของหวานใจเนาะครั้งแรกกะบ่ทันได้ฮู้ที่จิ้มที่จะซื้อแนวทางเนาะพี่น้องเนาะกะกดเข้าไปตรงใต้คลิปของหวานใจเนาะหวานใจกะสิวางร้านให้เนาะกับปักหมุดร้านให้ก็คือร้านทรัพย์ร่ำรวยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะค่ะท่านใดที่เข้าไปแล้วก็ กดเข้าไปตรงที่หวานใจได้ปักหมุดให้เนาะก็สีเข้าหาบ้านร้านของเพิ่นเลยเนาะก็บอกว่ามาจากช่องของหวานใจเด้อเพิ่นก็เนาะสีให้เครดิตพิเศษก็คือ50 บาทเนาะสำหรับ ลูกค้าที่เข้าไปอุดหนุนร้านเพิ่นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากนำเด้อฝากร้านทรัพย์ร่ำรวย ก็อันนี้ก็คือโอนไวจ่ายจริงเนาะพี่น้องเนาะก็สะดวกสบายเนาะก็ แบบว่าวางใจ แบบว่าเฮาแบบว่าให้ความแบบว่าปลอดภัยแล้วก็มั่นคงเนาะพี่น้องเนาะ โอนไวจ่ายจริง แบบว่าเฮาเข้าไปแล้วบ่ต้องแบบไปกังวลว่าเฮาซื้อหลาย แบบว่าเฮาถูกหลาย แบบถูกน้อย มันหยังว่าสิบ่โอนบ่จ่ายเนาะ อันนี้คือตัดปัญหาตรงนี้ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าไปแล้วก็มีแต่ความโชคดีแล้วก็ความร่ำรวยเนาะ พร้อมกับแนวทางแล้วก็ร้านที่ดีให้กับพี่กับน้องเนาะ หวานใจกับอาจารย์ก็ได้หาอันร้านแบบว่าที่ปลอดภัยแล้วก็มั่นคงมาให้พี่ให้น้องที่เข้ามาแล้วก็บ่อยากให้มีความผิดหวังใดๆเนาะ บ่ว่าสิเป็นทั้งแนวทางหรือว่าทางร้านเนาะ ก็อันนี้ก็ขอฝากนำเด้อ ฝนกำลังตกเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้ออกมาไลฟ์ ออกมาอัดคลิปอยู่ข้างนอกเนาะ ฝนกำลังตกแล้ว เดี๋ยว <laughs> อันสิพาพี่น้องย้ายอัน <laughs> ที่ก่อน เดี๋ยวสิเปียกฝน <laughs> ตายแล้วเนาะ อัดคลิปบ่ทันแล้วก็ฝนมาก่อน นี่สิพาเบิ่งบรรยากาศข้างหลังเนาะ ก็เป็นแบบนี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ฝนอันนี้เขาเอิ้นว่าฝนไล่แบ้เนาะ ก็บ่เป็นหยังเตี้ย โอเคเนาะ ก็พอแต่ปล่อยๆ แต่ว่า <laughs> แดดออกมา แป๊บหนึ่งเด้อ บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าก่อนฝนมีแต่ว่ามัน ฝนอันไล่แบ้ <laughs> คือหวานใจเว้าเนาะ <laughs> เฮาก็สิมาเว้าต่อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ที่คือหวานใจได้เว้าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็อันเข้าไปแล้วก็ ท่านใดที่เข้ามาเนาะเป็นครั้งแรกเพิ่นก็สิแถมเครดิตพิเศษสำหรับลูกค้าที่เข้าไปอุดหนุนร้านเพิ่นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ก็คือน้ำใจทางร้านเพิ่นเนาะก็คือว่าแบบ เราเข้าไปแล้วก็ อยากให้ แบบว่าสบายใจเนาะพี่น้องเนาะถ้าเราจิ้มเราเจาะตัวใดแบบว่าบางท่านก็ อาจสิ บ่ทันได้รู้เนาะ บ่ทันได้มีอันร้านที่ว่าคิดว่าแบบ เราแนะนำให้เนาะอันนี้คือ เราก็ได้หาแบบว่าร้านที่แบบมีความปลอดภัยให้กับพี่กับน้องเนาะบ่ว่า ท่านสิ ซื้อแนวทางใดก็ขอให้แบบว่าเฮงๆปังๆเนาะขอให้ มีโชคมีลาภนำกันกับบางท่านก็อาจสิมีแบบถ้าเราแบบว่าก็สิมีหลายๆร้านเนาะพี่น้องเนาะที่เราแบบ เคยเข้าไปซื้อเข้าอันเคยเข้าไปแบบว่าเล่นเนาะแต่ว่าบางร้านก็อาจสิแบบว่ามีเขาเอิ้นจั่งใดเนาะเขาเอิ้นแบบ มีดวงนำกันเนาะก็เราก็ลองเปลี่ยนร้านแบบว่าบางเทื่อเราซื้อร้านนี้แบบว่า เราแบบบ่ค่อยมีดวงกับร้านนี้เนาะเราก็ลองมา เปลี่ยนร้านใหม่เนาะก็ลองเข้าไปเด้อท่านใดที่ยังบ่ทันได้เคยเข้าไปอุดหนุนร้านทรัพย์ร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะก็ อันนี้ก็เป็นร้านที่ว่าอยู่คู่กับอาจารย์แล้วก็น้องหวานใจเนาะก็ อยากแนะนำให้เข้าไปแบบว่าเล่นร้านที่เราได้แนะนำให้ไปทุกทุกคลิปทุกๆมื้อเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าเราไปเล่นร้านอื่นที่เราบ่ได้แบบว่าแนะนำให้เนาะถ้าแบบมีปัญหาหยังเราก็อาจสินำให้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็อาจสิช่วยหยังก็บ่ได้เนาะก็อยากแนะนำเด้อก็ เวลาเราจะ อัน ลงทุนแบบว่าเสี่ยงโชคมันหยังเราก็อยากได้แบบว่า ร้านที่คิดว่ามั่นคงแล้วก็ปลอดภัยให้กับพี่กับน้องเนาะเราก็ สบายใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวหวานใจก็สิทวนตัวเลขให้อีกรอบเนอะ ก็นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด0กับ4เนาะก็มี 01 03 04 05 06 แล้วก็07เด้อ40 41 43 45 46แล้วก็47แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หวานใจนำเด้อสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านที่เข้ามาเนาะบ่ว่าสิเป็น อันมาให้กำลังใจหรือว่ามาให้แนวทางนะก็ขอขอบใจสำหรับทุกกำลังใจเด้อก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านจงโชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นเช้านี้เด้อขอให้เฮงๆปังๆทั้งวันเนาะก็ เดี๋ยวไปพบกับหวานใจอีกเนาะกับช่วงฮานอยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า